สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็ไม่ได้อยู่ ใน map Titan นะครับผมนะแต่ก็อยู่เกมเดิมนะเกม Roblox นั่นเองนะก็เป็น map ที่ เป็นการ์ตูนเรื่องฮิตอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมดูนะครับผมนะซึ่งเป็นเรื่องเข้าเลยนะเป็นแนวแบบไสยเวทอะไรอย่างงี้นะผมเชื่อหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเลยแหละเพราะว่ามันดังมากนะฮิตมากนะครับผมนะแต่ว่าในอนิเมะนี่คือ part สองน่าจะมาพร้อมๆกับไททันปะน่าจะน่าจะนะโอเคนะครับผมนะโอเคซึ่งผมก็ดูนะเรื่องนี้คือแบบว่าไอ้เหี้ยมันเรื่องนี้มันจริงนะครับผมนะแต่ก็ ไม่เท่าไหร่ยูสที่เอาไอ้เหี้ยอะไรวะ อ่านไม่ทันอ๋อนี่อันนี้น่าจะเป็นอยู่ห้องผนึกอะไรวะที่โกโจอะไรชื่อเรื่องมันชื่ออะไรวะกูลืมอะไรวะ jujutsu Kaisen อะไรสักอย่างนะครับผมนะผมขอเรียกเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะมหาเวทผนึกมารนะครับผมนะฮะให้เลือกทรงผมวะเอ้ยโอ้หัวล้านได้ป่าวะ เออเอาเหี้ยผมโอ้ยผมอยากเลือกหัวล้านมากเลยวะ มันอาจจะหมดไซตามะไง โอ้ โอเคมาผมแต่งตัวงี้แหละ เอ้าไอ้เหี้ยอะไรแหละเอาเอามาละ โอ้ โอ้ดูดีมากเลยโอ้แน่นอน <laughs> โอเคนะครับผมนะโอ้เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูแต่งตัวมาแล้วทำไมกูอยู่ๆกู อะไรเนี่ยแล้วกูแต่งตัวมาทำไมเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะแบบนี้สำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะอ๋อนี่ไงมาแล้วโอ้ โอ้ตัวละครอย่างเท่เลยอะไรเนี่ยให้เรา ทำอะไรวะ โอ้โหมีแมปน่าสนใจมากฮะ มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจปิดไว้ก่อน <laughs> โอเคเพื่อความชัวร์เฮ้ยวิ่งทำไมเดินกดอกวะ โอ้ให้เราให้เราทำอะไรเนี่ย revert to speed อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่ โอ้ เก็บเวลเก็บเวลหู โอ้โอ้ มี E มีสกง skill อ๋อมีระวงเลเวลฮะเอ้ยเกมนี้เอ้ยน่าสนใจฮะน่าสนใจน่าสนุกครับผม มันมันต้องมาเล่นฟาร์มต้องเล่นเก็บเวลดิผมขี้เกียจมากอะไอ้เหี้ย เออเออ ให้เราจัดการไอ้ตัวนี้เหรอสองตัว เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่จะมาแย่งกูไอ้สัตว์เอ้ยกูตีตั้งนานอย่าอย่ามายุ่ง ของกูเออ ทำอะไรวะ คืออะไรอ่ะ อ๋อโอ้โหกูต้องมานั่งฟาร์มไปตรงนี้เวลสิบห้าเลยเหรอใช่ปะนี่ โอเคนะครับผมนะไอ้เหี้ยกูจะเวลสิบห้าไอ้สัตว์เอ้ยโดนโดนไอ้เหี้ยเนี่ยผู้เล่นเขาเรียกผู้เล่นเก่าปะไอ้สัตว์แม่ง skill ทีเดียวตายโหงหมดเลยเหี้ย โอเครับ quest แล้วคืออะไรอ่ะ ได้อะไรมา ไม่ได้เลยเลยมาเลย เอ้า อะไรเนี่ย Training Dummy ค่าอ๋อคือกูอ๋อไอ้คือเวลสิบห้าเพื่อมารับ quest ตรงนี้แล้วฆ่าอีกสี่ตัว เพื่อรับเลเวลแล้วก็รับอะไรเนี่ยตังเหรอ โอ้โห แล้วดูไอ้เฮียนี่มันมันไม่ปล่อยผู้เล่นคนอื่นฆ่าเลยมึงดูดิดูดิไอ้เฮีย โอ้นี่แหละที่ผมโคตรนานเอ้ยกูขอตัวนี้กูขอผมต้องลากมาฆ่าทีละตัวสองตัวฮะโอเค quest มันบอกให้ฆ่าอีกสี่ตัวนะครับผมนะฮะแล้วนี่คืออะไร skill level สิบห้ามันบอกแล้ว up skill อะไรตรงไหนวะผมยังไม่รู้เลยฮะ มันบอกให้กด X หรือกดอะไรวะ เนี่ย เอา ขึ้นบนหน้าจออ๋อแล้วคือยังไงอะ เวลสิบห้าแล้วอะแล้ว skill up up skill อะไรตรงไหนอะ กดอะไรวะ X Z C V ไม่เห็นมีอะไรเลย F G เอ้าแล้วดูไอ้เคียนี่มึงเกินไปมึงแบ่งกูบ้างดิ โอ้แล้วกูแต่ละตัวกูกว่าจะฆ่าได้ โอ้แล้วมัน skill เดียวตายหาหมดเลยดู โอ้กู ไม่น่าแบ่งกูบ้างแบ่งกูบ้างเพื่อน โอ้ไอ้ดูดิเออมันไปแล้วมันไปแล้ว มันน่าจะวิ่งทำ quest ของมันแหละโอ้โหแล้วคือแบบ มัน skill ทีเดียวคือตายหมดเลยพวกผมผมแม่งแทบไม่ได้ฆ่าดูดิตัวหนึ่งกูแม่ง ฆ่าทีสิบนาทีไอ้สัตว์ แล้วคือ quest นี่คือมันต้อง ให้ผมฆ่าอีกสี่ตัวใช่ไหมทั้งๆที่กูก็ฆ่ามาตั้งหลายตัวละ กู คือแบบว่าเล่นเขาเรียกตีตอนแรกมาปุ๊บตีให้เวลสิบห้าแล้วเพื่อมารับ quest เพื่อมารับ quest แล้วก็มาเพื่อมาตี dummy ตรงนี้อีกสิบห้า ใช่ป่าวะกูเล่นถูกเปล่าวะหรือว่ามันจะมี quest อื่นให้ทำวะให้เวลไวขึ้นกว่านี้ ไม่รู้ฮะ เฮ้ยไอเชี่ยนี่จะมาลัดกูไอสัตว์อืมได้ได้ตรงนี้ได้โอเค คือมันมันไม่มี up level หรือ up status อะไรตรงไหนเลยคือ up status ให้มันตีแรงขึ้นมันก็น่าจะมีนะแต่มันผมไม่รู้มัน up ตรงไหนวะ กดตัวอะไรวะ T Y Tab ก็ไม่มี ไม่มีจริงอะนี่ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวลองทำเฮ้ยไอเฮียมันใช้ skill สลับร่างกู โอ้ มันเป็น skill ของไออะไรนะที่มันเป็นที่มันเวลาตบมือปุ๊บแล้วมันจะสลับกันอะน่าจะใช่นะผมผมก็ไม่ค่อยเซียนเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องนี้ก็สนุกอยู่เอ้ยอย่าอย่ามาแย่งกูไอสัตว์เอ้ยเนี่ยฮะ เอ้ยของกูของกูอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เอ้ยของกูของกูของกูเอ้ยมันล้มสวย โอเคอีกตัวหนึ่ง quest จะเสร็จละ เอ้ยกูขอบ้างขอขออีกตัวเดียวโอเค เอ้ยรู้สึกว่าวิ่งได้ปะเนี่ยกูรู้สึกเองปะวะเนี่ย โอเคฮะลากตัวนี้มาตีมุม โอเคเรียบร้อยหู quest เสร็จ เวลพุ่งไปเวลสิบเจ็ดนะครับผมนะแล้วคืออะไรอันนี้น่าจะเป็นที่รับ quest ปะ อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมลองวิ่งสำรวจดีกว่านะทุกคน อันนี้คือเวลสิบห้ารับ quest ตรงนี้ได้อ๋อตรงนี้อ๋อมันจะมีมอนไปเรื่อยๆฮะแล้วกูจะ up skill อะไรยังไงวะ up skill ตรงไหนอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้อันนี้คือเวลหนึ่งอ๋อนี่ไอ้เหี้ย quest เวลหนึ่งอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์แล้วกูไปวางกูต้องไปตีโอ้โหกู โอ้เหี้ยตีง่ายกว่าเยอะเลยเนี่ย quest เวลหนึ่งมารับตรงนี้ครับผมแล้วอยู่ๆทำไมกูเกิดปุ๊บมันไปเกิดตรงนั้นวะ ผมก็เข้าใจว่าให้มันอ๋ออะไรนี่อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเป็นการสุ่มเหรอสุ่ม skill อะไรอย่างงี้ปะ spin อ๋อนี่ผมมีเจ็ด อ๋อนี่ไงสุ่ม skill อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ฮะเป็นการสุ่ม skill ครับผมนะผมมี หกครั้งนะครับผมนะในการไปสุ่ม ธรรมดา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้ว uncommon ยี่สิบ แล้วก็ rare สี่โอ้ ultimate ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งไอ้เหี้ย rare ไปไหนวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอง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  skill นี้ก่อนดิ ตัว R อ๋อเป็นการสุ่ม โอเคเข้าใจฮะเข้าใจ แต่ว่า ไม่เอาเปลี่ยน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  ผมไม่เข้าใจอะ <laughs> skill อะไรวะมันถืออะไรถือมีดเหรอ skill มีดอ๋อเป็น dagger ไงมีด ลองดิลองดิ อ้าวไอ้เหี้ยหมดละ โอเค ตัว R ก็ผมชักมีดออกมา ไอ้ ไอ้เหี้ย skill skill โคตรกากเลยไอ้เหี้ยควักมีด โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีที่สุ่มอีกนี่หว่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปลองหา อ๋อเข้าใจอ๋อกด G G โอ้โห อ๋อกูสรุปคือกูต้องมารับ quest เวลหนึ่งตรงนี้ครับผมไปทำนู่นเลยกูว่าแล้วแม่งมึงนานจังวะ โอเคครับผมผมขอสุ่มอีกรอบ อันนี้อะไรอ่ะ ฟิตมือเปล่าเหรอไม่เอาอัดกระแทก มีด speed speed คืออะไร เอ่อไม่รู้ฮะ skill R ไม่มีด้วยครับผมเปลี่ยนดีกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ย skill อย่างกากเลย โอเคฮะเรามาลองดูดีกว่าผมได้ skill อะไรมา ตัว R เป็นอะไรหมัดอัดกระแทกเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยมันโอ้โหไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่ง เนี่ยอันนี้มันวิ่งฟาร์มสองที่เลยดูดิ มึงไม่ให้โอกาสผู้เล่นใหม่เลยเหรอวะ นี่สินะโลก โอเคลองลองกด skill R ดู แค่นี้ <laughs> โอ้โลกไสยเวท โอ้โห คือมันต้องฟาร์มเวลเจ็ดสิบห้า skill ตอนนี้ผมยังใช้ skill ได้โง่ๆอยู่ฮะ โอเค กด E เพื่อ buff โอเค เสร็จแล้วกด R อืม กระทุ้ง กระทุ้งท้อง โอ้ย แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ โอ้โห แล้วก็คือ ultimate นี่คืออะไร ผมมีหลอดข้างล่างอะ โอ้โห คือสรุปง่ายๆคือต้องมานั่งฟาร์มแถวนี้นะครับผมนะ แล้วเราจะหาของมาสุ่มได้ไงวะ เออ โอเค กด R อ๋อ mana ไม่มี ก็ว่าทำไมกด R ต่อยไม่ได้ โอ้โห อันนี้มันแบบ นักฟาร์มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่หว่า โอ้ เมืองมันกว้างมากนะทุกคนดูดิ อ๋อ มันมีแบบพรีเมียมกับธรรมดาครับผมนะอันนี้ อ๋อ ก็มีโอกาสสุ่มได้เยอะขึ้น เห็นปะ ultimate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่างนะ <laughs> อันนี้คือเราเราจะหา spin มาจากไหนอะ น่าจะเวล up ปะ เออ เดี๋ยวลองดิ เดี๋ยวลองลองเวล up ดู โอเค ลองรับ quest เวลหนึ่งดู ให้ค่าไอตัวนี้สามตัว โอ้ กระจอก โอเค กูแม่งก็ไปตี dummy ไปตีมอนเวล เวลสิบห้าเลยอะไอ้เหี้ยมัน มันเกิด มันให้ผมเกิดตรงนั้นอะผมก็ไม่รู้ไง เออ กด R กระทุ้งท้อง อืมเอ้ย ไอ้เหี้ย มึงอย่าแย่งกูดิ แบ่งกัน แบ่งกัน โอ้ ขนาด dummy เวลหนึ่งแม่งก็ตีนานแล้วอะคิดสภาพ dummy เวลสิบห้าดิ มอนเวลสิบห้า ผมไปนั่งตีมา ครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ย โอเค ต้องการมานะห้าสิบ ต่อยกระทุ้งท้อง โอ้โห โคตรเบา ไอ้เหี้ย ไม่มี skill อะไรที่แบบมันฟาร์มได้เร็วกว่านี้ คือผมอยาก up status อะ up status ตรงไหนวะ โอเคฮะ ตอนนี้เวลสิบแปดละ โอเค เวลสิบแปด เราลองไปดูกันดีกว่าครับว่า ไม่ขึ้นว่ะ เอาแล้วเราเอา spin ตรงไหน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนก็แล้วกัน เอ้ย ตรงนั้นมีอะไรไม่รู้ ไปดูกัน ที่สุ่มปะ ที่สุ่มของใช้ใช้ Robux สุ่มปะ เดี๋ยวลองไปดูดิ อ๋อ เป็น quest เหมือนกันนะครับผมนะ เป็น quest เป็น quest โอเค เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> ใครรู้ว่า up status อะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ ไอ้เหี้ยมัน ผมอยาก up status อะ คือแบบตีเร็วหรืออะไรเงี้ย damage strength อะไรเงี้ย ไอ้มันน่าจะมีแต่ว่าผมหาไม่เจอว่ะ โอเค เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม bye